ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านนะครับ ชาวราศีมังกรตกตำแหน่งที่ดีนะครับ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง ก็เรียกว่าตลอดดีตลอดทั้งปีเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมโชคชะตาของราศีมังกรบ่งบอกถึงโชคชะตาว่าอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาปู่ให้โชคนะครับผมปู่เวสสุวรรณนั่นเองครับผมวันนี้นะครับหมอซันนำปู่ท้าวเวสสุวรรณมานะครับผมมาวางขอบารมีปู่ปกปักคุ้มครองรักษาขอให้ลูกรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยรวยต่อจากนี้ไปสาธุปู่เมตตานะครับขอให้รวยรวยรวย นะครับไม่ขอปู่แล้วจะขอใครครับผมบารมีปู่ยิ่งใหญ่นะครับผมปกปักคุ้มครองรักษาครับปราบศัตรูหมู่มารภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายได้มาลายหายไปสิ้น นะครับสิ่งดีๆได้บังเกิดในโชคชะตาของชาวราศีมังกรมามาทำนายดวงกันครับครับโชคชะตาของชาวราศีมังกรครับผมโชคชะตาต้นปีนะครับค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับประสบความสำเร็จราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีดีอย่างก้าวกระโดดเงินทองจะเริ่มเข้ามาครับผมเก็บเข้ามา ครับผมเปิดกระเป๋านะครับใส่เข้ากระเป๋าให้รวยรวยรวยนะครับผมปีนี้บอกได้เลยว่ามีแต่ข่าวดี นะครับข่าวร้ายไม่มีสำหรับ ราศีมังกรโชคชะตาของชาวราศีมังกรตกตำแหน่งเพ้อฝันจินตนาการนะครับก็คนมันดวงดีให้ทำยังไงล่ะในเมื่อดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีก็จะต้องจินตนาการเงินทองไหลมาเทมาเงินมาไม่ขาดมือ นะครับผมแต่อดทนนิดนึงนะขอให้พ้นเดือนมีนาไปก่อนอีกนิดเดียวเองจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีนะครับผมยิ่งต้องขอบารมีนะถ้าท่านดวงชะตาไม่ดีท่านต้องคิดแล้วนะ ทำไมข้าพเจ้าถึงดวงชะตาไม่ดีทำไมข้าพเจ้าถึงติดขัดโดนกลั่นแกล้งไสยศาสตร์หรือเปล่า โดนคนกดทับดวงชะตาเปล่านะครับผมขอบารมีปู่สินะครับผมปู่เมตตานะครับจับที่กระบองหรอกจับที่กระบองปู่ก็ได้นะ ปู่เมตตาขอพลังนะครับผมให้สิ่งไม่ดีออกไปแต่ว่า ต้องจับทุกวันนะครับผมก็ขอพอพลังทุกวันตื่นเช้ามาขอปู่ก่อนปู่ช่วยลูกด้วยนะขอให้ลูกรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงบังบังบังประสบความสำเร็จ นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านเชื่อหรือไม่ว่าปีนี้เป็นปีทองของท่าน ปีมังกรทอง ครับผมมีเงินมีทองตลอดปีครับผมราศีมังกรครับผมครับดวงชะตาตกตำแหน่งนะครับผมโชคชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะได้ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด ขึ้นแก่ตัวท่านนะครับโชคชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายช่วงนี้ <laughs> ท่านี้ นะครับผมดูหนังจีนเยอะไปหน่อยขออนุญาต บอกหมอซันทำอะไรวะ โอ้ดูหนังจีนเยอะไปหน่อยช่วงนี้นะผมดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีมันเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วสังเกตโชคชะตาให้ดี นะครับเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายปูปัดเป่าสิ่งที่เป็นอาถรรพ์ออกไป นะครับออกไปให้หมดนะครับผมนะครับคนนะครับคนแบบนี้คบไม่ได้ก็ออกไป อย่าไปคบนะครับผมเราคบเฉพาะคนที่ส่งเสริมหนุนนำคนใดที่ทำให้ชาวราศีมังกรรู้สึกตกต่ำได้คนคนนั้นคือสุดยอดแห่งมนุษย์แล้วเพราะชาวราศีมังกรรู้สึกว่าตัวเองฮึกเหิมตลอดเวลา มีอำนาจมีบารมีมีวาสนาปีนักษัตริย์ใหญ่หรือว่าราศีใหญ่ ครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีแต่ข่าวดีความฟู่ฟ้าฟุ้งเฟ้อ ฟูเฟ้อ นะฟุ้งเฟ้อด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเข้าข้างท่านตลอดแต่ก็ใครที่ทำให้ท่านจิตตกรู้สึกย่ำแย่ดูถูกเหยียดหยามบอกคนนี้ไม่เก่ง คนนี้นะครับนะบอกเขียวไม่มีอะไรดีกับเขาเลยนะครับไม่มีเผ่าไม่มี นะครับผมไม่มีอะไรดีกับเขาครับผมพยายามกดท่านให้ตกต่ำเบี้ยดินเกิดความย่ำแย่ครับผมคนคนนี้ ออกห่างมากที่สุด นะคนประเภทนี้พลังลบเข้ามาจัดเต็มเพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านจะเปิดต่อเมื่อท่านมีพลังบวกเข้ามาเยอะเป็นอย่างมากที่สุด นะครับเงินทองจะไหลมาเทมาต่อเมื่อท่านมีพลังบวกเข้ามาจัดเต็มมีเหรอครับที่ใครที่บอกว่าโดนดูถูกเหยียดหยามแล้วพลังลบเข้ามาเต็มพอเหี่ยว รวยเป็นอภิมหาเศรษฐีน้อยคนมากนะบอกไว้ก่อนคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับส่วนมากที่จะมีโชคลาภดวงชะตาเปิดเนี่ย นะผมถ้าเชื่อตามหมอดูเนี่ยนะผมหมอดูก็จะบอกว่าต้องจัดพลังบวกเข้ามานะครับเสริมพลังอัดพลังลงตัวครอบมาที่ตัวป้องกันปกปักคุ้มครองรักษาปัดเป่าสิ่งที่เป็นอาถรรพ์หมดไปสิ้น ชาวราศีมังกรจะดวงเปิดในปีนี้ขอทำนายว่าดวงชะตามังกรทอง นะครับทองคำก็ได้นะเรียกอย่างนี้เลยมังกรทองคำ เกิดแล้วมันรู้สึกแม่ตาร้อนเผาครับสำหรับมังกรแล้วรู้สึกมันแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยตกตำแหน่งบุญนะผมแต่อะไรบางอย่างก็จะเข้ามาทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวได้เช่นเดียวกัน นะครับไม่ได้ดีเสมอไปนะครับดวงชะตาเปิดก็จริงแต่ว่าไม่ได้ดีเสมอไปนะเพราะฉะนั้นโชคชะตาของชาวราศีมังกรต้องควรระแวดระวังศัตรูหมู่มารหรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับใครบางคนกลั่นแกล้งสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับพาเด็กมาให้นำพาวัตถุมาให้ไอ้พวกพวกที่เป็นเครื่องรางที่ไม่มีระบุอะไรทั้งนั้นเลยเนี่ยอันนั้นอันตรายนะจ๊ะ นะผมเพราะฉะนั้นระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างหลบหลีกซ่อนเร้นกับปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาเปิดขึ้นมาทันทีทันใด นะผมอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาเพราะฉะนั้นขอเลยมีนาไปก่อนนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับผมเลยมีนาสิบเจ็ดมีนาตกเลขอาถรรพ์แต่จริงๆต้องดูวันด้วยนะ ดูวันด้วยครับผมจะได้ดูว่าวันไหนวันดีวันไม่ดี ครับผมปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาเดี๋ยวดวงชะตาเปิดเองแต่ว่าโชคชะตาของท่านปีนี้จะเหมือนโดนบีบบังคับ ซ้ายสามบาทขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าซ้ายก็ดาบขวาก็ดาบคือคบใครไม่ได้เลยอ่ะเอาง่ายๆไอ้นี่ก็ไม่ไหวไอ้นี่ก็โอ้โห นะผมแล้วเอาไงคบใครคบตัวเองนี่แหละ อยู่กับตัวเองให้มากที่สุดมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าไปใส่ใจกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวทำให้ท่านดิ่งทิ้งเหวได้ขนาดนี้ท่านยังยังจะอยากจะคบกับเขาอีกเหรอ นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนา นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตา นะครับเพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองเพื่อส่งเสริมโชคชะตาตัวเองถ้าดวงไหนรู้สึกย่ำแย่ออกมานะครับเสริมดวงชะตาให้ตัวเองดวงชะตาเปิดทันที นะครับช่วงชะตาตกตำแหน่งใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภความรักมาให้ นะครับ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาประหัตประหารเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับผมก็ต้องดูให้ดีนะครับโอ้โหคนนี้โคตรรักเราเลยอ่ะ คนนี้โคตรเมตตาเราเลยเราไปไล่เขา นะครับเหมือนในหนังสามก๊กอ่ะ นะครับผมไปไล่ใครไล่สุมาอี้ออกไปใช่ไหมนะครับผมมาซันดูหนังจีนเยอะช่วงนี้ <laughs> ทำท่าเดี๋ยวอินอินนะครับผมดูหนังเหมือนกับช่วงนี้มันไปไล่คนเก่งออกจากบ้านอ่ะเอาง่ายๆท่านอย่าไล่คนที่ดีกับท่านออกไปในดวงชะตาของท่านดูให้ดีคนคนนี้หวังดีหรือหวังร้ายไม่ใช่เอาคนหวังไม่ดีมาล้อมรอบตัวเองเอาคนหวังดีไล่ออกไปหมดเลยไปไปที่ไหนนะครับนกน้อยทำรังแต่พอตัวมาเกาะกิ่งของท่านนะครับผมเกาะกิ่งมีแต่หนามไปแล้วไม่อยู่ด้วยแล้ว โอ้โหราศีมังกรจะหาบริวารดีๆที่ไหนแล้ว หาไม่ได้แล้วครับผมต้องหาให้ได้เกาะกิ่งรวมตัวของคนดีนะครับรวมตัวคนดีเอาไว้เพื่อมาช่วยเหลือค้ำชูนะครับองค์กรธุรกิจการงานการเงินของท่านจะประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินไม่ใช่ รวมตัวของคน กลั่นแกล้งใส่ร้ายเป่าหูเชื่อคนง่ายรวมตัวคนประเภทนี้เข้ามาไม่ได้เด็ดขาดเลยชาวราศีมังกรท่านต้องรวมตัวแต่คนซื่อสัตย์จริงใจเพื่อนแท้นะครับรักแท้ หาได้ที่ไหน นะครับไม่ใช่ไล่เขาไปหมดนะครับสุดท้ายตัวเองเหลือแต่คนไม่จริงใจ นะครับแล้วก็มาร้องมาโทษโทษดวงชะตาว่าดวงชะตาข้าพเจ้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานขอบอกเลยว่าชาวราศีมังกรดวงใหญ่อยู่แล้ว นะครับดวงใหญ่อยู่แล้วอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็มในปีนี้ นะครับตกตำแหน่งดวงมังกรทองจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินขอทำนายว่า ชาวราศีมังกรจะได้พบมิตรที่ดีจนทำให้ท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดีนะครับแต่อย่าไล่คนดีออกไปแล้วกันนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสุขสมสมหวังดังใจหมายขอบารมีปู่ก่อน นะครับ ปู่ท้าวเวสปกปักคุ้มครองรักษานะปู่นะปู่ให้ลูกรวยรวยรวยนะ ครับสาธุบุญครับสวัสดีครับ